สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบักเขียว วันนี้เรามี สิบ ข้อสันนิษฐานว่าทำไมบางครั้งกองทัพเขมรถึงไม่เก็บศพทหารของตัวเอง ข้อ หนึ่ง พื้นที่ยังเต็มไปด้วยอันตราย ทุ่นระเบิดกับระเบิดและกระสุนที่ยังไม่ระเบิด อาจทำให้การเข้าไปเก็บศพมีความเสี่ยงสูง ข้อ สอง ขาดกำลังคน หน่วยปฏิบัติการอาจมีจำนวนน้อย ทำให้ไม่สามารถสู้รบและเก็บศพได้พร้อมกัน ข้อ สาม ไม่ต้องการเสี่ยงชีวิตเพิ่ม เพราะการเข้าไปในพื้นที่เปิดอาจถูกโจมตีซ้ำจากฝ่ายตรงข้าม ข้อ สี่ ใช้เป็นยุทธวิธีทางจิตวิทยา เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นภาพความสูญเสีย และเกิดแรงกดดันทางใจ ข้อ ห้า ขาดงบประมาณหรือทรัพยากร การเก็บศพต้องใช้ยานพาหนะและอุปกรณ์พิเศษ ซึ่งอาจไม่มีเพียงพอ ข้อ หก ปัญหาการสื่อสาร
We have to keep trying. There must be a way.
คำสั่งเก็บศพอาจไม่ถูกส่งถึง หรือถูกตัดขาดระหว่างปฏิบัติการ ข้อ เจ็ด ปิดบังจำนวนผู้เสียชีวิตจริง เพื่อหลีกเลี่ยงแรงกระเพื่อมและความไม่พอใจในสังคม ข้อ แปด ความเชื่อท้องถิ่นหรือโชคลาง บางพื้นที่เชื่อว่าศพของนักรบควรอยู่ในสนามรบ เพื่อเป็นเกียรติสุดท้าย ข้อ เก้า ศพไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้
All this destruction.
เพราะติดอยู่ใต้ซากสิ่งก่อสร้าง
We must keep fighting for what's left.
หรือได้รับความเสียหายรุนแรง ข้อ สิบ เจตนาปล่อยทิ้ง เพื่อสร้างภาพลักษณ์การเสียสละของทหาร ทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานจากมุมมองต่าง ฮ่าฮ่า แล้วคุณล่ะคิดว่าเหตุผลที่แท้จริงคือข้อไหน?